74,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไม่น้อยด้วยรถเดิมสวยทั้งคันเลยแม็กไลเนอร์เป็นยังไง สภาพดีนะคะ คิ้วซุ้มล้อรอบคันนะทุกคนคันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะทุกคน แล้วก็นี้นะคะได้แม็กแต่งด้วยนะ ภายในนะคะบอกเลยว่าสภาพดีไม่แพ้ข้างนอกนะคะ ทุกคนกว้างๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนส้มสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสวยมากเป็น 4 ประตูตัวมิดนะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนคันนี้เลยนะ Toyota Hilux Revo นะคะ Prerunner ตัวมิดนะคะคันนี้เป็นรถปี 2023 นะคะ สวยมากเป็นสีขาวด้วยนะคะรถเดิมสวยทั้งคันเลยกระจังหน้าเดิมนะไฟหน้าใสๆนะคะ สว่างสว่างเลยคันนี้ได้คิ้วซุ้มล้อรอบคันนะทุกคนแล้วก็นี้นะคะได้แม็กแต่งด้วยนะแม็กแต่งนะคะดอกยางเหลือๆใช้งานได้อีกยาวเป็น 4 ประตูมีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะทุกคนมาดูเม็ดอาร์กันก่อนดีกว่านะคะรถเดิมๆเลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่ตรวจรับรองคุณภาพรถให้เรานะคะ ทุกคันนะคะพี่นะนี่เลยนะเม็ดอาร์คเดิมชัดแจ๋วนี่น็อตทุกตัวไม่มีแกะมีถอดแผ่นเพจนะคะ ครบนะคะรถเดิมสวยไม่ต้องกลัวรถย้อมแมวนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดให้ด้วยนะสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ อยู่ที่ไหนก็ออกรถที่เราได้นะคะ เรามีบริการส่งรถให้ด้วยนะ แล้วก็มีฟรีอีกหลายอย่างเลยส่วนลดสูงสุดถึง 30,000 บาทนะคะพี่นะฟรีดาวน์ได้นะคะเกรดดีฟรีดาวน์ได้เลยท้ายสวยมีชนมาแน่นอนมีกล้องหลังนะคะกันชนท้ายนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเดิมสภาพดียางอะไหล่มีครบนะคะพี่นะสวยๆเลยด้านหลังแม็กไลเนอร์เป็นยังไงสภาพดีนะคะสุดๆตรงนี้น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆรถเนี่ยไม่มีชนจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ซื้อไปสบายใจห่วงได้เลยนะคะ รับกันหลังการขายนะเราไม่ปิดเต็นท์หนีแน่นอนนะคะ ทุกคนสีเดิมระยงระยะเท่ากันหมดนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันดีกว่า เห็นไหมเปิดให้ดูกันทั้ง4ประตูเลยนะ ให้ดูกันทั้ง4ประตูเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปนี้นะคะ ประกอบการตัดสินใจซื้อรถเนาะใครยังไม่มีรถนะคะ และกำลังมองหารถนะคะ มาที่เราได้นะคะ ได้รถดีแน่นอนป้าเดี๋ยวเราคันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะทุกคนได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ สวยๆเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าปะภายในนะคะ บอกเลยว่าสภาพดีไม่แพ้ข้างนอกนะคะ ทุกคนกว้างๆคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพดีไม่มีขาดเลยนะคะ พี่ๆนะสวยๆเลยหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เกียร์ธรรมดา6 สปีดเนาะมีพวงมาลัย multifunction นะคะคอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะ สวยๆเลย แล้วก็สมุดคู่มืออะไรมีมาให้ครบหมดนะคะกระโปรงกระเป๋านะ แต่อันนี้แค่ไม่ได้ใส่เข้าไปนะคะ ด้านบนของคันนี้นะคะไฟติดทุกจุดนะคะ สว่างสว่างเลยที่ใส่แว่นมีมาให้นะคะ กระจกสองหน้ามีนะทุกคนกระจกสองหน้ามีกระจกด้านหน้าตัดแสงได้นะคะ แล้วก็ใบระบุราคาหน้าร้านชัดเจนนะคะ เล่มพร้อมอะไรพร้อมหมดนะคะ ทุกคนซื้อสดฟรีแวต 7%อีกด้วยนะ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 74,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไม่น้อยด้วยห้องเครื่องนะคะ สวยๆเลยคันนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ 150 แรงม้านะ บอกเลยว่าเครื่องเนี่ยเดิมๆฟิตๆเลยนะคะ ทุกคนสตาร์ทติดง่ายนะ เครื่องไม่หลวมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน คานนะคะเป็นคานเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ ห้องเครื่องเดิมนะคะอะไรเดิมหมดนะคะ สบายใจห่วงได้เลยนะคะพี่นะนี่เลยน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้นะ แล้วก็นี่เลยมีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะ ก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด1ปีหรือ10,000กิโลด้วยคันนี้นะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 669,000 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นส่วนลดให้นะคะ สูงสุด 30,000 บาทนะคะ หรือว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะคะ หรือของแถมอื่นๆนะ ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษนี้นะคะ สามารถแคปแล้วก็ติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี 4 เพจตามนี้นะ แล้วก็มีอีกตอน2ช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลยนะ อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2